แล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีคนมาป่วนนะครับผมไม่ได้มาช่วยนะครับ มาป่วนนะ นี่สสเต้นะครับผมไปกับดีดแล้วก็ลองดูโอเคครับผมนะทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้มา นั่งผิงไฟนะครับผมก็สสเต้กับอาจารย์เชนนะครับ ก็มีการถกเถียงกันนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเขื่อนแตก
เรื่องวัยรุ่นครับ
เรื่องวัยรุ่นนะ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ The Jungle Boy นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวนะจากคนป่านะครับ ทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมกด subscribe ก่อนเข้ามาชมคลิปนะครับ ทุกคน ก็วันนี้เราก็จะมาต่อเติมกระต๊อบหลังนี้นะครับ ที่ค้างจากเมื่อวานนะทุกคน คือเมื่อวานเนี่ยเรายังไม่ได้ทำคันด้านบนนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อเติมคันด้านบนให้เสร็จเลยนะครับ ผม วันนี้ผมก็เนี่ยอยู่กับพรานใหญ่นะครับ แล้วก็คุณลุงตากล้องนะครับมาเที่ยวหาเรานะครับผม คือเมื่อเช้าเนี่ยก็มีโทรศัพท์เข้ามานะทุกคนนะเป็นพนักงานส่งของนะครับ ส่งของมาให้ผมนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นของพี่แมมนะครับ ส่งมาให้ผมนะเป็นนาฬิกานะผมก็แกะกล่องแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดดูข้างในนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะทุกคน อันนี้ก็จะน่าจะเป็นคู่มือกันใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะ Casio G-Shock อะไรเนี่ยนะครับโอ้มีแต่ภาษาจีนภาษาอังกฤษนะฮะอ่านไม่ออกนะครับผมอ่านไม่ออกก็เก็บใส่กล่องไปก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นบิลนะครับบิล ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่านะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เขาก็จะห่อหุ้มด้วยพลาสติกนะครับผมนี่ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะทุกคนนะกล่อง G-Shock นะครับ ข้างในก็จะมีกระดาษอีกอะทุกคน กระดาษอะไรก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นประกันนะ น่าจะเป็นประกันนะครับอันนี้ใช่แล้วประกันสินค้านะฮะอันนี้ต้องเก็บไว้ดีๆนะครับผม แล้วก็ไอ้นี่อะไรเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรเนี่ย เป็นปึกเลยนะครับผมเก็บไว้ก่อน นี่ประกันนี่ต้องเก็บไว้ดีๆนะหายไม่ได้นะครับตัวนี้หายนี่แย่เลยครับเดี๋ยวเปิดดูข้างในเลยนะครับผม นี่เลยครับก็นาฬิกา G-Shock นะครับผมลายทหารนะครับทุกคน เนี่ยหน้าปัดเขาจะมีลายทหารด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่แหม่มนะครับที่ ส่งมาให้ผมใช้นะครับผมก็ไม่มีนาฬิกาพอดีนะครับผม อ่ะโอเคทุกคนก็สำหรับ นาฬิกาก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำบ้านกันต่อนะทุกคน ไปลุยกันครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนครับคือบ้านกะเหรี่ยงหลังนี้นะครับเราเนี่ยจะไม่ใช้ตะปูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็จะต้องใช้ไม้ไผ่นะครับอันนี้จะเป็นไผ่หนามนะครับ มาค้ำไว้นะครับผมเพื่อที่มันจะได้รับน้ำหนักได้นะครับผมแล้วก็เราเนี่ยต้องใช้ไหวน้อยเนี่ยมาขัดแบบนี้นะทุกคนนะครับผมเองก็ขัดไม่เป็นนะครับพรานใหญ่ขัดเป็นไหม
พอได้อยู่
พอได้นะครับผมอันนี้แม่ผมขัดเองนะครับนะแม่ผมขัดนะครับ ผมเนี่ยขัดไม่เป็นนะขัดแบบเนี้ย นี่เราก็ ต้องมาค้ำแบบเนี้ยทุกต้นเลยทุกคนนะเพราะว่าเราไม่ได้ตีตะปูนะครับเราใช้หวายนะครับผมก็มีเห็นพี่ๆคอมเมนต์กันเข้ามานะครับถ้าไม่ใช้เชือกมัดเนี่ยมันจะอยู่หรือเปล่านะครับต้องบอกว่าอยู่นะครับผม นี่อยู่แต่ว่าต้องใช้ไม้ค้ำนะครับผม หวายพวกนี้เนี่ยมันมีความทนทานแล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับ ยิ่งกว่าเชือกไนล่อนอีกครับทุกคน ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยก็รอพรานใหญ่เจาะรูไม้ไผ่ก่อนนะครับผม นะ เพราะว่ามันต้องเจาะให้ครบทั้งหมดนี้ก่อนนะทุกคนเราค่อย ขึ้นไปทำคันด้านบนได้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตช่วยพรานใหญ่ก่อนนะครับ นี่ก็มีคุณลุงด้วยนะคุณลุงเขามาทำอะไรก็ไม่รู้ มานั่งเป็นกำลังใจให้นะครับก็ดูหมอพี่บอลก็ดูเลยบาดา สวัสดีหมอ
อยู่ประตูเลย
ฮะ
อยู่แล้วก็
<laughs> เดี๋ยวมาก็ดูดิ เอาไปพี่หนูก็ดูคนต้องก็ดูดอกดูหมอ
สวัสดีมา
มาหมอ นะครับ โอเคทุกคนเรามาทำงานกันดีกว่า
Tekan aku apa petang itu buka bau dah.
ที่ไหนจะเป็น อย่าก็รอว่าถึงเจ้าได้ เนี่ยโดนมากันเนาะ เนาะ นะกว่าไกแก้ที่เขาไปลาละที่ว่าลาเกี่ยวเลย แล้วว่าขาเราว่าวัวเลย ว่าจะจัด แต่ไอ้จัดไม่ได้เกี่ยว อาจารย์นี่ เนี่ยโดนมากัน ที่เราเขาคน มันไม่มีบ้าง อุกเลย โอเคลอง
นั่นนี่เหรอ ลูกที่ก็แล้ว มีโกหรือเปล่า ฮะ มีโกหรือเปล่าจ๊ะ
อันไหนอันแรกวะ ต้องวัดตัดมือ
ไปบุย
นี่นะครับทุกคนครับ ผมก็ได้ทำการเจาะรูเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นคาน ขึ้นจันทันใช่ไหม พรานใหญ่
เออ ร้อยจันทัน
ร้อยจันทันนะครับผม ก็ข้างหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ลำนะครับพรานใหญ่
เก้า
เก้านะ ข้างละเก้านะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องมาเรียงแบบนี้ก่อนนะ มันจะได้ง่ายต่อการเอาขึ้นไปข้างบนนะครับ เอาเรียงไว้ก่อน เรียงไว้ก่อน เออ ลำบากลำบนเว้ย นะ นะครับ ทำเองถ่ายเองก็นี่แหละทุกคน ก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวผม เอาฝั่งนี้ พรานใหญ่เราเรียงไว้แล้วนี่ นี่นะครับ ที่เจาะรูแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้หวายนะครับ มาร้อยนะครับผม มาร้อยเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำกันยังไงนะทุกคน
พริกแห้งมาแล้วยัง
นึกว่าบุญ
มันไม่บ้านเราวินเลียงกันลูกกี้ เพราะมันดึงไม่ได้ หรือยังไง
หางว่าวมันจะเอาไป
ยกมือบ้านหลักอ่ะ
มันไปสุดยัง เอาให้สุด
ยังไม่สุดเลยมั่วจะว่านเนี่ย
ยัง
ก็ดึงอยู่นี่ไง
เออ ที่ละ
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้ทำจันทันเสร็จแล้วนะครับผม ก็เหลือมัดตอกนะครับยังไม่ได้มัดตอกนะ
วน
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีคนมาป่วนนะครับผมไม่ได้มาช่วยนะครับมาป่วนนะ
ได้ F ยัง
นี่ สสเต้นะครับผม
ได้ F ยัง
ไปกับดีดแล้วก็
ดีดก็มา F
ดีครับ
ลองดูโอเคครับผม นะคืนนี้ก็จะมานอนที่นี่ใช่ไหมจะมานอนกับผมใช่ไหม
ใช่อยากได้ F อ่ะ
<laughs> อยากได้ F เหรออยากได้ F ก็ไม่รู้ดิขอเมียก่อนนะ
อยากได้ F เหมือนอาจารย์นะเรียกอาจารย์แทนได้ไหม
นะ
อาจารย์ F
<laughs> ก็ผมไม่มีลูกไม่มีเมียยังไงก็ได้อ่ะ
F ไป
ท่านนั้นแหละ
อาจารย์นี่ F ไปทั่วไหม
ท่านนั้นแหละอย่าทำเมียร้องไห้บ่อยนะไม่เอานะไม่ดีนะ
กำลัง
อาจารย์ F ไป
ครับผม
ต่อเกียรติกันนะฮะ
ทั่วใช่ไหม
เอาเข้าไปนะครับ
ไอ้เฮียกลัววันนี้ไม่ได้คลิปแล้ว
ก็ค่อนข้างที่จะ รวมกัน
<laughs> นะมันเนี่ยไอ้เต้มันชอบเล่นอ่ะเนี่ยเห็นป่ะเล่นตลอดอ่ะทำไปทำมาไม่เพื่อนๆไม่ได้คลิปนะเนี่ย
มึงลบก่อนเนี่ยคลิปเนี่ย
ไม่ลบเอาแบบนี้เลยสดๆ
จริงนะฮะ
<laughs> เอาไปเพียวเลยนะแบบนี้เลย
เพียวๆเลย
ถามไปดีได้ F ป่ะ
นะ เอาไปเพียวเลยนะผมพลันใหญ่นี่เครียดแล้วนะดูดิ <laughs> พวกมึง
คนเนี้ย F ปลอมแต่คนเนี้ย F จริง
F จริงคนนี้ F จริงเนี่ยคนเนี้ยของจริงนะครับ
คนเนี้ยกะ F อย่างเดียวเลยอาจารย์เนี่ย
ไอคนนี้ F ที่จอมบึงวะ
เนี่ยกลับบ้านเนี่ยจอมอะไรนะเพชรบุรีกับราชบุรีกี่โลนะกลับมาอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงอ่ะ
100 กว่าโล 1,000 กว่าโลอาจารย์กลับมาเป็นอาทิตย์อะ
สมมติได้พอมึงใช้เข็มขัดวันหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวผมจะ
อะไรนะหลายครั้งหลายคราวแล้วผมก็ไม่อยากพูดบ่อยนะพูดไปมาแล้วเดี๋ยวผมจะเสียเองนะครับผม นะไปมาหลายครั้งแล้วนะ นี่ดูนี่ผู้ชายแอบถ่ายผมนะ
แหมในกล้องพูดดีจังเลยนะเต้
นะ
<laughs> หลังกล้องนี่ผมไม่ได้เลยอะ
ครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ถ่ายพันใหญ่ให้ดูพันใหญ่ไปทำตอกนะ
ครับ ก็
ตอนนี้ก็
ตอนนี้นะทุกคนครับเราก็ รอนะครับผมรอพลันใหญ่เนี่ยจับตอกให้เสร็จก่อนนะครับนะว่างๆกันเลยนะครับผมนั่งคุยกันเพลินเลยนะครับ
ทำยากไหมครับ คุณทำต้องหลายครั้งทำไม่เป็น
นี่ สสเต้เนี่ยก็ชอบแกล้งเพื่อนนะครับผม <laughs> ใช่ไหมอาจารย์เชน
ใจทำ
ฮะ
ก็จะแบบนี้แหละครับเพราะว่าผมโดนบ่อยแล้วครับบ่อยจนชินฮะ
โดน <laughs> โดนจนชินแล้วนะอ๋อ
ก็มันเป็นสีสันของเพื่อนๆฮะทำให้แบบมันสนุกสนานฮะ
อ๋อ อ๋อครับ ครับ นะ
นะครับ ทนแอบนินทาผมนะ
นะสสเต้บอกว่าจะมาช่วยผมนะตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับถ่ายอย่างเดียวนะครับผม
คนแอบนินทาผมอยู่ข้างบนครับผม
นั่นแหละมันเป็น
นะเดี๋ยวก็ถ่ายเดี๋ยวก็ถ่าย
สร้างภาพหรือไม่
สสเต้
นะ
สร้างภาพก็ดูนะครับเพราะว่าไม่ลงมาช่วยคนข้างล่างเลยนะคนทำตอกนะ
เป็นคนเฮฮา <laughs> ข้างบน
ดูไปกระดิดเนี่ยเห็นไหม
ข้างบนก็บอกช่วยข้างล่างก็บอกช่วย
เอ๊ะ
มันยังไงวะ
มันยังไง
ดิดเนี่ยเขายังทำเลยว่าไปเอามีดมาแล้วครับเตรียม
ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งพักก่อนนะครับผมเดี๋ยวนั่งพักกินน้ำกินท่าก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะครับไม่รู้ว่า
ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายนะดิดนะ ข้างบนเนี่ยไม่รู้ว่าทำอะไรกันอยู่นะ เดี๋ยวผมเนี่ย น่าจะช่วยอาจารย์หน่อยนะครับ
วันนี้จะได้ ไอ้นี่หรือเปล่านะจะได้มัดหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปหุงข้าวทำกับข้าวอะไรนะครับผม
นี่นะครับมาดูคนทำงานจริงนะผม คนทำงานจริงกันนะ
อืม ใช่ผมว่าดีกว่านะ เดี๋ยวผมพูดไปได้นะผมพูดอย่างเดียว พูดเสียงพูด
มาไม่ได้
อืม
ครับ
เมาดิอะไร
มาบ้าละ
ไม่เป็นเหมือนกันแต่พอพูดได้
ตัวบ้าเยอะ มากกว่า
โอเคนะครับทุกคนครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพักกันแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับไปที่กระต๊อบข้าง คอกแพะนะครับเดี๋ยวจะกลับไปทำกับข้าวหุงข้าวให้ นะเพื่อนๆกินกันนะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่นู่นเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่กระต๊อบแล้วนะครับผมก็วันนี้สสเต้จะเป็นคนทำกับข้าวให้ผมกินนะครับอาจารย์เชนก็จะหุงข้าวให้ผมกินนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็โชคดีนะผมไม่ต้องทำกับข้าวหุงข้าวแล้วนะครับผม
ไม่เคยถามก็พูดไปจบแค่นั้น
อะอะไรนะ
ไม่เคยถามก็พูดไปแค่นั้นแหละจบ
จบแล้วไม่เคยทำ <laughs> นะ ก็วันนี้ก็ ผมนึกว่าผมต้องทำให้เพื่อนกินนะครับนะเพื่อนมาทำให้ผมกินนะครับก็ขอบคุณนะเต้นะ ขอบคุณมากนะเพื่อน
ไฟใช้ยังไม่ซื้อมาเลยอ่ะ
<laughs> อะไรวะ <laughs> โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะ นี่ก่อนพักก่อนนะครับผม
สามป่องน่าจะได้อยู่นะแต่ว่าน่าจะล้น อัดกันอ่ะอัดกันเนี่ยประมาณเนี้ย อ่ะ ในแค่นี้แหละ
นะครับผมก็แต่ละคนก็จะแบ่งหน้าที่กันนะครับผมสสเต้ทำอะไรครับ
ก่อไฟหุงข้าวอีกจุดหนึ่งนะ
อ๋อครับ
ข้าวไม่พอมาทุกคน
ส่วนดิดก็ไปนู่นไปคอกแพ้นะครับอาจารย์เชนก็ ตั้งหม้อข้าวแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาน้ำกลับไปที่นู่นนะครับวันนี้ก็จะดูวุ่นวายวุ่นวายนิดหน่อยนะครับผมนะจะดูวุ่นวายแล้วก็อบอุ่นหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ฮะ
กันลาดเลยมั้ง
แล้วนะคาวิป่วยคลีก็ สอเต้ไปตัดฟืนอีกแล้วนี่ไปตัดฟืนฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ก็น่าจะกินข้าวอร่อยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนมากินข้าวด้วยนะครับผมนะกินกันหลายคนก็อร่อยนะครับ อ๋อดิดไปดูแพะ
ยายแต่เรือย่อมีวิธีแค่
อืม
ตะลายนะ ยตาคือว่าย่อมีบ่ได้
ผู้หญิงก็มีให้จีบ
พวกอะไรดูด้วยนะไม่ใช่อาจารย์เขียนเอาไว้
เดินเลอะแล้วนอกกาคีครับดันเลยพอครับ
โจว่าอะไรเด่นที่เรื่องทำบัวนะ
จะว่าได้เด่น
เรียกแต่เต้ลูกชายนี่ไม่เรียกเลยอ่ะ
ตอนนี้นะครับทุกคนครับเราก็ได้หุงข้าวทำกับข้าวเสร็จอย่างเต้
เสร็จแล้วครับผม
ไอ้นี่ก็ เมนูเด็ดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคือแกงอะไรครับเต้ครับ
เนื้องัวอาจารย์เชนซื้อมาจากเพชรบุรีนะครับผม
อ๋อ มาจากเพชรบุรีเลยใช่ไหม
งัวเพชรบุรีเนี่ยส่วนมากชื่อเสียงจะดังแล้วเพชรบุรีนะเรื่องงัวนะ
อืมครับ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 
ครับ
ตอนนี้ยิ่งมาถูกเลยพอดีกินไปได้
ตอนนี้ก็พรานใหญ่ก็กงกงแล้วนะครับผมนะ <laughs> เติมแล้วนะครับนะอันนี้ใครซื้อมาให้เนี่ย ฮะใครซื้อมาให้เนี่ย
อาจารย์เต้
อ๋อจันเต้ซื้อมาให้นะครับผมจันเต้ซื้อมาฝากนะครับผม
ครับผมก็
นี่รู้ใจพรานใหญ่นะเนี่ย
มันรู้ จักพรานใหญ่ว่าพรานใหญ่หนาวอยู่ที่นี่มันอากาศมันเย็น
อ๋ออยู่ที่นี่มันหนาวอากาศมันเย็นแล้วก็เลย
ก็ต้องขอโทษพรานใหญ่เลยนะที่อาจารย์เชนมีปัญญาซื้อแค่กระดูกงัวนะ
ก็ไม่เป็นไรยังดีได้ยังดีนะราคาแพงเนี่ยได้กินกระดูกก็ยังดี
เนื้องัว ได้กินแค่กระดูก
<laughs>
เจ้าของเลยครับผมอยู่นอนอยู่นู่น
เจ้าของอยู่นู่นนะทุกคนครับนะ นอนคุยกับสาวอยู่นะครับนะแชทกับสาวอยู่
ใช่ครับน้องอะไรนะ น้องชื่ออะไรนะ
<coughs> ชื่ออะไรวะ
อาจารย์เชนแฟนชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ไม่เคยรู้เลยจันเชน
อาจารย์เชน
จันไม่เคยพามาแนะนำรู้จักเลย
แฟนชื่ออะไรนะ
น้องแนนเหรอ
น้องแนน
นี่เหรอ
น้องแนนเหรอจันเชน
ไม่ใช่น้องแนนชื่ออะไรไม่รู้ ชื่อคล้ายๆพี่ชอบม่วงนั่นแหละ
อ๋อใครพี่ชาวม่วงเหรอ
กะแบบพี่ชม
ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะครับผมนะเพราะว่าจันเชนเนี่ยเยอะนะครับผมจำไม่ได้หรอก
ชื่ออะไรพี่ชอบม่วง ที่สวีเดนด้วยหรือว่าสวีเดนนะ
เรากินข้างล่างไม่ดีกว่าล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
สวีเดนด้วย
ฮะ
<laughs> FC เหรอคนนั้น FC เหรอคนว่า
FC สวีเดน
FC สวีเดนนะ
ว่า ไม่ได้ชัดนะ
ไม่ได้ชัดก็เอาของไอดิตชัดเอาก็ได้
เฮ้ยชัดหน่อย
ใส่มันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เรากินข้างล่างเลยเนาะ
กินข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่างก็เดี๋ยวที่จะบักคลอเดี๋ยวจะว่าที่จะคลอบีบักคลอ
เราเป็นอย่างนี้แต่ก็ให้จบเลย
ก็ มงกาดาดมงกา
กินบนพื้นนี่ แต่เอาไป
นะทุก
แต่ในป่าล่ะ
ตอนนี้นะครับแม่ผมก็กำลังไปอาบน้ำนะครับเดี๋ยวรอแม่ผมอาบน้ำเสร็จก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมากินข้าวนะครับทุกคน
ป่าเนี่ยเขา ตกลงแล้วทุกคนไม่อาบน้ำเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอดิดไปไหนก็ไม่รู้ ก็
อาบเสร็จแล้ว
กินเสร็จแล้วค่อยอาบ
อาบเสร็จแล้ว
เต้บอกว่าอาบน้ำเสร็จแล้วแต่ว่าเชื่อได้แล้วบอกมันก็ไม่รู้นะ
ผมนี่ ดิก็อาบเสร็จแล้วอาบพอไม่ดินนั่นแหละ
ใช่เหรอ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวรอแม่ผมอาบน้ำเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมากินข้าวนะครับผม ทีนี้แหละเดี๋ยวเจอกันตอนกินข้าวนะครับ
คืนนี้มีไลฟ์สดไหม
นะ
คืนนี้มีไลฟ์สดไหม
ไม่รู้สิจ๊ะ
ไลฟ์ดิไลฟ์สักคนดิอย่าไลฟ์เสร็จแล้ววันเนี้ย
ครับครับครับ
เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้นะครับทุกคนครับเราทั้งหมดเนี่ยก็ จะทานข้าวกันแล้วนะครับผม
โอ้โหจาน
เมนูอาหารสำหรับวันนี้ก็โอ้โหเยอะมากเลยนะครับผมขี้เพี้ยนะครับของ
ทำไมจานกูแม่งมันมีขี้หม้อเลยวะ
อะไรนะวัวนะครับผม
ขี้เพี้ย
ขี้เพี้ยนะครับแล้วก็อันนี้
ขี้ไก่
แกง แล้วก็นู่นคืออะไรผัดอะไรไม่รู้แตงเห
เอาไหม
ผัดแตง
รอ
ผัด
ใส่
แตงใส่ไข่นะครับผมแล้วก็มี
แตงใส่หมูบด
อันนี้ผัดยีราฟนะ
มันทอด
แล้วที่นี่ชื่อวะน่าเจีย
ทอดมันใช่ไหม
เลือตาม
มันทอดหรือทอดมันก็ไม่รู้นะนี่แหละทุกคน
ไม่ใช่มันทอดเนี่ยไอ้สสเต้ทอด
<laughs> อ๋อ
ขอโทษหน่อยนะ
อะไร
โทษนะ
สสเต้ทอดใช่ไหม
สสเต้ทอดครับ
กินข้าวกับ มือไม่เป็น
มาจัดเลยไหม
เอาเลยเอาเลยนะ
เอาเลยนะกินข้าวเลยนะ
เดี๋ยว อธิษฐานก่อนไหม
อ๋อ
ใครอธิษฐานนะ
อาเมน
ไม่อยู่
เริ่มจากอธิษฐานนะข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายลูกความนะขอบคุณพระองค์ที่แสงสว่างตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนี้ขอบคุณพระองค์ที่ให้แสงสว่างแล้วก็ให้ กำลังที่แข็งแรงให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแก่เราทุกๆคนทุกๆวันจนถึงณวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ประทานอาหารนี้ให้แล้วก็มีสสเต้ช่วยทำอาหาร ให้เรากินนะครับขออธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน
จะเอาไงกูทำไปเลย
ทีนี้แต่ยังจะได้วางไปใช้แล้ว
วางเลยครับ
เอา
วางเลยพันใหญ่
โอ้ร้อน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 แม่งช็อตตะเขาก็ไม่เอาให้กูเนี่ยอีกดิบนี่
เอา หมดแล้ว
ที่ก็อย่าที่คลอดอย่าง
ที่ตัวนี้ว่าตาลุตะลุละเมื่อยอ่ะทุบ
นี่งานนี้มันเป็นเด็ก
ทุกคนก็กินข้าวกันหมดเสร็จหมดแล้วนะครับ
รอบแล้ว
ปิดท้ายล่ะ
โอ้โห สุดยอด
ตอนปิดท้ายด้วยอ่ะ
ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะ
เฮ้ยมีเสียงแล้ว
รู้สึกว่าจะเขินไปเลยนะทีนี้
ไอ้เต้
เก็บของเลยป่ะเนี่ย
เก็บไปไหน
วันนี้เดี๋ยวกูเก็บเอง
เก็บไปไหนอะทำให้ก็ทำให้กินแล้วต้องเก็บอีกเหรอ
นั่นน่ะดินะ
ไอคนที่ไม่ได้ทำมาสองคนอะที่นั่งถือโทรศัพท์อะ
นั่นน่ะดิเนาะ
ห้องขายไอ้
ใครเนาะอยากรู้อะ อยากรู้อะเต้
ห้องขาย
นี่นะครับแกงที่เต้เขาทำเนี่ยหมดเลยนะครับผม
ทุกอย่าง
นะ
ไม่เลือก
แสดงว่าอร่อยนะเต้เนี่ยเป็น พ่อครัวเลยนะครับนี่สำหรับวันนี้นะโอ้
นี่
ดูท้องครับกี่เดือนละ ท้องแข่งกับเบียร์นะ
น่าจะ12 เดือนแล้วล่ะ
ทุกคนก็เดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนนะเดี๋ยวไปล้างถ้วยล้างจานนะครับผม
หนาว
มันไล่ตอบอะไร
Welcome to New Rick. The Bluetooth device is ready to pair.
เย็น เย็นในเกมมินิ 15 นาทีในบ้าน
เดี๋ยว นี่ชา
พี่ยาวะ
แล้วช่วยหนึ่งคลิปเจ็ดเรื่องน้ำมันมัดอะไรพวกนี้
ชื่อกูบ้าง
เอ้ยแบตหมดแล้วลำโพง
จบแล้วพูดอย่างงี้
ออกมานี่ดิสดๆเต้ ไปทำอะไรอยู่ในเต็นท์ล่ะ
ไปเต้
ยีเต้ยี
พี่เต้ออกมานี่หน่อยครับพี่เต้
อ๋อเนี่ยดูได้เว้ย
ได้ละ5 นาที
ต้องเรียนเชิญด้วยเปล่า ต้องเรียนเชิญไหม อีดูดาโวหนุ่มตามามาลา
เอามาดูในที่ปอกกัน
บอกแม่ง
อันนี้มีดหมอนะเว้ยเนี่ยไปล่าผีเนี่ยเต้เอาไปล่าผี นะ
ก็ไม่ค่อยดีว่ะเนี่ย
ไม่ค่อยดีนะโยนทิ้งแม่งมั้ง
เอาดิ
เต้ โยนทิ้งได้เปล่า
มีเขียนว่า FC ด้วยนะ
นี่ FC ด้วย
นะไอ้ <laughs> ไปรู้
ก็ไอ้เหี้ยไอ้ดินบอก
โอเคนะทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้มา
แตกไลฟ์สด
<laughs> นั่งผิงไฟนะครับผมก็
เออเขื่อนแตก
สสเต้กับ
ไม่เข้าใจหรอกต้องบอกว่า
อาจารย์เชนนะครับก็มีการถกเถียงกันนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเขื่อนแตก
เรื่องวัยรุ่นเนี่ยเรื่อง
แตกนี่
เรื่องวัยรุ่นนะ
วัยรุ่น
ก็ผม
ไม่รู้
เรื่องวัยรุ่นนะ
สงสัยที่
สงสัยอะไรเต้
อะไรนะดิดกับแทนพูดในไลฟ์สดนะผมก็เลยมาถามว่าเขื่อนแตกคืออะไรนะ
พูดอะไร ไม่เข้าใจอ่ะ เขื่อนแตกคืออะไร
เขื่อนแตกน่าจะน้ำล้นนะครับผม <laughs> ฝนตกหนักนะ
ฝนตกหนักอะน้ำล้นนะ
ฝนตกหนัก
ช่วงนี้หน้าหนาวฝนไม่ตกด้วย
แต่ว่าอยู่ใต้นะ แต่ว่าอยู่ใต้ใช่ไหม
<laughs> อยู่ใต้ใช่ไหม
น้ำทะเลเอ่อมาด้วย
ถ้าภาคกลางเรานี่ไม่แตก
ไม่แตกนะ
ไม่แต่งง่ายๆเอาดิ
ไปแตกที่ใต้โอ้
แต่ที่ใต้
ไม่ถ่ายนะ
โห
ไก่แท้
ไม่ถ่ายได้แล้วเนี่ยดูได้แล้วมันน้ำมันเหลือแค่สองหยดเอง
ไกลแค่ไหนอาจารย์เชน อาจารย์เชนก็ไปถึงอาจารย์เชน
ถึงไหนถึงกันขอให้เขื่อนแตก
ถึงไหนถึงกัน
ขอให้เขื่อนแตก
เดี๋ยวจะไปแตกก่อนเขื่อนบอกเลย
ตายไฟแช็กกูหาย
เงียบเลยแบบนี้เงียบเลยเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยอาจารย์เชน
เดี๋ยวก่อนนะ
อาจารย์เชนก็พูดหน่อยดิอาจารย์เชนก็อย่าไปยอมเต้ดิ
รูป กูดูอันนี้แม่งสวยดี
ไปยอมเขาดิ
แสงสวยดี
เดี๋ยวกูจะ
แล้วในโทรศัพท์หน้าปกนี่ใครเหรอ
หาไฟแช็กกูก่อน
อ่า
อะไรวะ
ก็ต้องบอกว่าเย็นนี้เนี่ยอากาศหนาวนะทุกคน
ไม่ไฟแช็กมีเหรอ
ไม่ได้เอามาวันนี้
นะถ้าไม่ผิงไฟเนี่ยหนาวแน่นอนครับ
อ๋อ
แต่ว่าคืนนี้เนี่ยเต้คงไม่นอนไม่หนาวหรอกเพราะว่าเต้เนี่ยนอนในเต็นท์นะครับผมนี่ได้กางเต็นท์เสร็จละเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะกางเต็นท์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ
ตรงนี้ไงแทน
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะกางเต็นท์หรือว่าจะผูกเปนอนดีนะครับผม
ตรงนี้ไง ตรงนี้ไง นอนตรงนี้ไง
นอนตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหมนอนกับพี่เต้ได้ไหม
ตรงนี้ เพราะเปลวไฟเข้าไปไอ้ดินมันนอนด้วยไอ้ดินมันได้ที่นอนมา
เต้บอกว่าตอนที่
อ้าวใครโทรมาอีกก็โทรหาอาจารย์เชนอีกก็โทรหาอาจารย์
อ้าวนี่ครับทุกคน
โล
มีคนโทรหาอาจารย์เชนแล้วนะฮะ
มา
นะครับผม
ไหมครับ
อุ้ย นี่ทำเป็นตกใจดิ
ทำตกใจ
เด็กอาจารย์
รับสายดิรับสายดิไม่กล้ารับมาดิใช่ป่ะเต้ไม่กล้า
ใครดิ
เด็กโทรมาเดี๋ยวก็งอนอีกอ่ะ
เด็กโทรมา
เดี๋ยวก็งอนดิอะรับสายดิ
เดี๋ยวก็งอนอีกอะอะไรแตก
อ่ะถ้ากล้าก็รับสายดิอาจารย์เชน รับสายดิ
วางไปแล้ว
เดี๋ยวกูเขียนเดี๋ยว
ยัง
ไม่รับนะฮะไม่ยอมรับนะครับผม
นะเช็คกูจะหาไม่ใจเลย
นะ
ไม่ยอมรับครับตัวเองอ่ะ
เอ้ยแค่เอาไม้หุงข้าวไปวะ
ไม่รับจริงอ่ะ
ไหนยิงด้วยยิงใน
จานรับหน่อยดิพี่
ศักดิ์ศรีตัวเองอ่ะ
FC เขาอยากจะฟังอ่ะ เอา อาจารย์เชน นะ
Kalau tidak cukup mau teh.
ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้นี่นะอาจารย์เชน
Ngana beda pula lah.
โกโปรอยู่นะ
Kayak.
อยู่นี่
Tapi bakal lain tuh lah.
เดี๋ยวอันนี้ของใคร
เอาตรงไหนเนี่ย หนาวนี่ที่ตายแน่ทีนี้
ไอ้ตัวแกส่งบลูทูธยังไงวะแบบเนี้ยของมึงอะ
สวัสดียามเช้านะครับพี่ๆครับอ๋อนี่ก็เป็นเช้าวันใหม่ของพวกผมแล้วนะครับผมเมื่อคืนก็จัดหนักจัดเต็มนะครับ <laughs> ฮะ
ผมก็ คลิปนี้นะครับผมก็คงมีเพียงเท่านี้นะ
ครับ
เพราะว่าแบตเนี่ยหมดไปกับเมื่อคืนเลยนะครับผม
ครับผม
ก็เช้าๆนี้ก็คงไม่มีเรื่องเล่านะครับจากอาจารย์พรานใหญ่ละ ก็พรานใหญ่ก็คงไปทำ <laughs> งานของเขานะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม อาจารย์เชน
เดี๋ยวเจอกันหลังปีใหม่
เดี๋ยวให้ เจอกันหลังปีใหม่ใช่ไหมพันใหญ่นะ
เจอใครอ่ะ เจอใคร
FC ครับ
เจ FC
ต้องถามก็จะมาจริงหรือเปล่า
โอเคครับพี่ๆครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เจอกันในคลิปดู
Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับรักพี่ๆทุกคนนะครับลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม